สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Crest Park Residence นะคะ ห้องนี้ค่ะอยู่ชั้น 29 นะคะ35 ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาเราก็จะเจอเคาน์เตอร์ครัวนะคะ และที่พิเศษของห้องนี้นะคะก็คือจะมีเป็น ห้องทำงานให้ด้วยนะคะ หลังถัดจากห้อง living room ค่ะ ก็จะมีห้องทำงานให้ บรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะ สามารถนั่งทำงานได้ นั่งพักผ่อนตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บอกเลยค่ะว่าห้องนี้สวยมากนะคะ แล้วก็พร้อมอยู่เลยค่ะ มี rain shower ให้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ห้องสวยราคาดีนะคะ ได้ทักมาได้เลยค่ะ